หาอะไรทานดี มะม่วง ใช่เหรอ มะม่วงขายตึก โลยี่สิบบาทเองเหรอ ทำไมมันถูกจัง มะม่วงขายตึกโลยี่สิบบาท ทำไมถูกจังเลย ตลาดน้ำบางคล้านะคะทุกท่าน ตลาดน้ำบางคล้า พี่เล็กพามาชม อู้น้ำมันแห้งเนาะ ดูน้ำแห้งนะคะทุกท่าน อู้ยาวมากเลย พี่เล็กเล็งไว้แล้วว่าพี่เล็กจะกินอะไร หากินอะไรอร่อยอร่อย มาชมมาค่ะว่าจะได้กินอะไรมั่ง คนเยอะอยู่เนาะ หมูปลาเผาน่ากิน กุ้งเผาก็น่ากิน ปลาหมึกย่าง หมึกย่างไข่ อันนี้คืออะไรส้มตำไก่ย่าง ส้มตำไก่ย่าง ว่าจะกินอะไรมั่ง ยำแหนม อุ้ยยำแหนมน่ากินนะคะทุกท่าน ยำแหนมน่ากินจังเลย ป้าน้อยจะกินอะไร
หมายตาไป
หมายตาผัดไทย เห็นขนมไทยอยู่ตรงนู้น ขนมไทยน่ากินมากเลย ของกินน่ากินทั้งนั้นเลย พามาชมนะคะทุกท่าน ตลาดน้ำบางคล้า ฉะเชิงเทรานะคะทุกท่าน ยาวยาวยาว หูกุ้ง กุ้งแม่น้ำสี่ร้อยบาท จานละสี่ร้อยบาท ขนมถ้วย ไอศครีม โอ้ อยากกินเฉาก๊วย เดินไปให้สุด เดินไปให้สุดว่ามีอะไรมั่ง มากับหลาน มากับพี่สาว ช่างพิชัย ลูกชิ้นหม้อดิน ลูกชิ้นอบหม้อดิน เดินไปให้สุดว่ามีอะไรขายมั่ง มีปลาเผากุ้งเผาเยอะมาก ปลาเผากุ้งเผา โอ้ มีแต่มะม่วง อันนั้นเสื้อผ้าละ เสื้อผ้าแล้วเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ฮะ
เตี๋ยวปลาหม้ออ่ะ
กินอะไร ก๋วยเตี๋ยวอะไร กล้วยไม้ โอ้กล้วยไม้ต้นอย่างยาวเหยียด อันนี้กล้วยไม้อะไรอ่ะ กล้วยไม้เสือโคร่ง กล้วยไม้เสือโคร่ง
ต้นละสามสิบห้าบาทจ้า
อันนี้เหรอสามห้าบาทเหรอ มันเป็นสีแบบนี้เลยเหรอ สีแบบนี้เลยเหรอ
จ้าดอกแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ปลูกกลางแดดได้
อ๋อ
เขาจะออกแดด ออกแดดแล้วดอกจะออก
อันนี้อันนี้เอาไปใส่อะไรไว้
ปักเลยค่ะ ถ้ามีตอไม้หรือเรามีรั้วอะไรอย่างเงี้ย เราปักบนดินได้เลย วางบนดินอย่างนี้ได้เลย แล้วก็มัดเชือกธรรมดาเขาก็
อ๋อ
เขาก็ตั้งต้นเองรากก็ลงดินเอง ไม่จำเป็นต้องใส่กระถางก็ได้
อ๋อ อ๋อ เนี่ยเหรอ
ใช่
ลงดินแล้วก็มัดขึ้นไปเลย
ใช่ค่ะ เหมือนพี่มีเสาหน้าบ้านอย่างเงี้ย เนี่ยพี่วางอย่างนี้เลยพี่ แล้วก็มัด เชือกมัด เป็นเสาตอไม้ก็ได้ เสาปูนก็ได้
กล้วยหวีเท่าไหร่อ่ะ อันเนี้ย
ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบได้ไหม
ได้ค่ะ
เออกล้วย เอากล้วยหวีหนึ่ง
เอาเนี้ยนะ
ห้าสิบบาท แล้วก็เอา อันนี้ อันนี้ใหญ่ๆนี่เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้สามร้อย ดอกจะเป็นอย่างนั้น
โหดอกใหญ่มากเลยสามร้อยบาทนะคะทุกท่านสามร้อยบาท อืม เอา เอากล้วยหวีหนึ่งแล้วก็เอากล้วยไม้นั่นอันนึง
ต้นไม้กี่ต้นคะ
ต้นเดียว
หวีเท่าไหร่ครับ พี่ พี่
ซื้อกล้วยนะคะท่าน
หวีเท่าไหร่ครับ
อาหวีละห้าสิบ
ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบ
เดี๋ยวนะ
อุ้ยเดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนพี่เล็กได้เอาแบงค์ตังแบงค์ย่อยมาไหม
เอาก้านนี้นะ เอาก้านไหนจ๊ะ
เอา เอาก้านไหนก็ได้เลือกให้หน่อย เอาสีสวยสีสวยเหมือนแม่ค้าเลยนะ
จ้ะ สักครู่นะคะ กล้วยกล้วยไม้รบกวนถือนะคะ
กล้วยไม้ถือไปก็ได้ค่ะ
ซื้อกล้วยแถมกล้วยไม้
ซื้อกล้วยแถมกล้วยไม้ค่ะ
อ๋อกล้วยไม้ ไม่แถม
ไม่แถมใช่ไหมนึกว่าแถม
<laughs> ซื้อกล้วยแถมกล้วยไม้
สวยนะกล้วยไม้
กล้วยไม้สวย จะลองเอาไปมัดดู
ไม่เอาแบบดอกมาเลยนะครับ
อันนี้สามร้อย
อันนั้นคนละอย่าง ของพี่
อ่า ห้าสิบ แปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าบาทได้กล้วยไม้ก็ก็ได้กล้วย
คู่นะคะ
บ้าน
เอากล้วยเนาะ วีนั้นค่ะ
เข้ามา นี่พี่เล็กได้กล้วยแล้วนะคะ
ปีนี้ได้ขายแค่เครือเดียวเพราะมีต้นเดียว
ได้กล้วยกับกล้วยไม้ นี่ได้กล้วยไม้
ที่เช่าเขาห้าสิบ
ไปแล้ว
ใหญ่มาก เอาคนที่มาด้วยไปไหนกันหมดแล้ว ไปไหนกันหมดแล้ว อุ้ยหลงอะสิ เขาไปไหนกันหมดแล้ว เขาทิ้งพี่เล็กนะคะทุกท่าน เขาทิ้งพี่เล็ก โอ้ยมะม่วงแก้วโลละสิบบาท มะม่วงถูกมากสิบบาท เมื่อกี้พี่เล็กเห็นมะม่วงขายตึกละโลละยี่สิบบาท เอ้า ไปไหนกันหมด อุ้ยมะม่วงถูกมากเลย สิบห้าบาท มะม่วงแก้วสิบห้าบาท มะม่วงแก้วนี้สิบบาท มะม่วงแก้ว มะม่วงแก้วสิบบาทถูกมาก น่าซื้อจุงเบย น่าซื้อจุงเบย แล้วเขาไปไหนกันหมดแล้ว พี่เล็กแวะซื้อกล้วยกับกล้วยไม้ เขาหนีไปไหนหมดแล้วคะ เดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยก่อน นี่พี่เล็กได้กล้วยกับกล้วยไม้ เขาไปไหนกันหมดแล้ว อย่าบอกนะว่าทิ้งพี่เล็กไว้ที่นี่ ทิ้งพี่เล็กไว้ที่นี่ ตลาดน้ำบางคล้านะคะ ตลาดน้ำบางคล้า ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่เล็กด้วยนะคะทุกท่าน ขอบคุณค่ะ